สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ก็จะมาพูดแนะนำนะครับเกี่ยวกับข้อความที่จะระบุในใบขออนุญาตซื้อปืน หรือว่าใบป.3 ว่าปืนแต่ละประเภท ปืนแต่ละชนิดเนี่ยมันจะมีข้อความระบุอย่างไรนะครับ ในเรื่องของข้อความที่จะระบุเนี่ยมันก็เป็นประเด็นที่อาจจะเกิดความสับสน ระหว่างผู้ที่จะซื้อปืน กับเจ้าหน้าที่ที่จะออกใบป.3 นะครับ ถ้าเผื่อว่าเข้าใจไม่ตรงกันเนี่ยอาจจะต้องเสียเวลาในการไปแก้ไขนะเรื่องของข้อความให้ถูกต้องครับ เริ่มต้นนะครับกระบอกที่อยู่ใกล้มือผมสุดนะครับ ก็คือกระบอกนี้ นี่นะครับ เป็นปืนลูกโม่ Smith & Wesson ข้อความที่จะระบุในใบขออนุญาตป.3 นะครับ ก็คือจะระบุว่าเป็นปืนสั้นชนิดลูกโม่หรือปืนสั้นชนิดรีวอลเวอร์ขนาด.357 นะจะระบุข้อความนะครับ เป็นเช่นนี้ บางท้องที่ใช้เป็นปืนสั้นชนิดลูกโม่ บางท้องที่ใช้เป็นปืนสั้นชนิดรีวอลเวอร์นะครับ ได้หมดนะได้หมดนะครับ นี่คือกระบอกแรก ขนาด.357 นะฮะ ต่อไปนะครับ ต่อไปกระบอกที่2เป็นแบบนี้ เป็นปืน Sig Sauer นะ P320 SP นะครับ ปืนแบบนี้เป็นปืนสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัติขนาด 9 มิลลิเมตรหรือว่า 9 มม.ก็ได้นะครับ อีกทีหนึ่งการระบุนะครับ ก็จะระบุว่าเป็นปืนสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัติขนาด 9 มิลลิเมตรนั่นเองนะครับปืนแบบนี้นะ ผ่าน ต่อไปนะครับ กระบอกถัดมา กระบอกนี้ก็คือ ปืนสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัติขนาด.45 นี่นะครับ ปืนสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัติขนาด.45 นั่นเอง ข้อความที่จะระบุลงไปนะครับ เช่นกันนะครับ กับปืนกระบอกนี้ นะเหมือนกันนะครับ ปืนสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัติขนาด.45 นะ ต่อไปนะครับปืนกระบอกนี้นะ ปืนสั้นชนิดลูกโม่ขนาด.38 หรือปืนสั้นชนิดรีวอลเวอร์ขนาด.38 ก็ได้นะครับ นี่เลยนะ กระบอกนี้ ขนาด.22 นะครับ ระบุว่าปืนสั้นชนิดลูกโม่ขนาด.22 แค่นั้นนะครับ ปืนสั้นชนิดลูกโม่ขนาด.22 นั่นเอง ต่อมานะครับ2กระบอกนี้เป็นปืนสั้นขนาด.22นะจะระบุในป.3 ว่าปืนสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัติขนาด.22 แค่นั้นนะครับปืนสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัติขนาด.22นะข้างบนก็คือตัวก๊อก14นะครับข้างหน้าก็คือ Sig Sauer Mosquito .22 LR นะ กระบอกถัดไปนะครับกระบอกนี้ จะระบุว่า เป็นปืนสั้นชนิดลูกโม่ขนาด.22นะเหมือนกับตัวเทารับเมื่อสักครู่นะครับปืนสั้นชนิดลูกโม่ขนาด.22นั่นเอง การระบุในแบบป.3 และกระบอกถัดมานะครับคือกระบอกนี้นะเป็นปืนยาวเดี่ยวลูกกดนะครับในป.3 จะระบุว่าปืนยาวชนิดเดี่ยวลูกกดขนาด.22นะแค่นั้นนะครับไอ้เจ้าตัวเนี้ย ปืนยาวชนิดเดี่ยวลูกกดขนาด.22นะจะระบุไว้นะครับตามข้อความนี้เลย นี่นะ ต่อไปนะครับกระบอกนี้ตัว Deya MK12 นะครับจะระบุข้อความว่าเป็นปืนยาวชนิดเดี่ยวลูกซองขนาด12วงเล็บ5นัด นะจะวงเล็บ5นัดนะครับไอ้เจ้าตัวลูกซองเนี่ยจะระบุเหมือนกันหมดนะครับทั้งตัว Deya MK12 ทั้งตัวคอมมานโด 8.6 นะแล้วก็ตัวฮัตซันนะครับที่อยู่ด้านในที่เห็นอยู่นะจะระบุว่าเป็นปืนยาวชนิดเดี่ยวลูกซองขนาด12วงเล็บ5นัด นะจะแตกต่างกับตัว ใบคานะครับที่กำลังเห็นอยู่นะครับตรงนี้ ใบคานะครับกระบอกนี้จะระบุเหมือนกันนะครับว่าเป็นปืนยาวชนิดเดี่ยวลูกซองขนาด12แต่ว่าจะไม่วงเล็บ5นัด นะแค่นั้นนะครับต่างกันตรงนี้เอง นะ จากนั้นนะครับก็จะมองเห็นนะครับเป็นปืนลูกกดข้างในนะครับทั้งปืนลูกกดนะที่เป็นแบบลูกเลื่อนนะครับ bolt action แล้วก็จะเป็นแบบคานเหวี่ยงตัวเฮลลี่เนี่ยด้านในเนี่ยจะระบุเหมือนกับกระบอกนี้นะครับว่าเป็นปืนยาวชนิดเดี่ยวลูกกดขนาด.22นะครับแค่นั้นนะระบุเหมือนกันนะครับ นั่นเองนะอันนี้ก็คือเป็นคลิปสั้นๆนะครับเกี่ยวกับเรื่องของข้อความที่จะระบุในใบอนุญาตป.3 นะว่าเขาจะระบุข้อความเนี่ยอย่างไรเพื่อความเข้าใจที่ตรงกันกล่าวโดยสรุปนะครับเพื่อนสมาชิกเพียงแต่ระบุว่าเราต้องการจะซื้อปืนขนาดอะไรแค่นั้นนะครับยกตัวอย่างเช่นอยากจะซื้อปืนขนาด9 มม.ก็ระบุไปที่เจ้าหน้าที่นะครับว่าเราอยากได้เป็นปืนขนาด9 มิลลิเมตรนะเจ้าหน้าที่เนี่ยท่านก็จะมีข้อมูลเนี่ยเอาไว้ในคอมพิวเตอร์อยู่แล้วนะครับแต่จุดหนึ่งที่ผมมองว่าอาจจะเกิดความสับสนก็คือเรื่องของปืนลูกโม่ที่มันสามารถยิงได้ทั้ง LR แล้วก็ Magnum นะหรือเราอยากจะซื้อเป็นปืน.22 Magnum จะระบุอย่างไรนะข้อความจะคล้ายๆกันถ้าเป็นปืนสั้นเนี่ยจะระบุนะครับว่า เป็นปืนสั้นชนิดกึ่งอัตโนมัติขนาด.22 หรือเป็นปืนสั้นชนิดลูกโม่ขนาด.22 ก็ว่าไปนะครับไม่ต้องลงท้ายด้วย LR หรือ Magnum ถ้าเป็นปืนยาวก็จะระบุนะครับว่าเป็นปืนยาวชนิดเดี่ยวลูกกดขนาด.22 ไม่ต้องวงเล็บว่า Magnum หรือ LR นะครับแค่นั้นเองซึ่งในจุดตรงนี้เจ้าหน้าที่ท่านก็จะมีเป็นฐานข้อมูลเอาไว้นะเราเพียงแค่ระบุขนาดเข้าไปนะครับแค่นั้นเองนะเจ้าหน้าที่ก็จะคีย์ออกมาให้เรียกว่าตรงเลย นะครับก็ฝากเอาไว้เป็นคลิปสั้นๆนะครับประมาณนี้ให้กำลังใจกับเพื่อนสมาชิกที่กำลังจะเริ่มขออนุญาตจะมีอาวุธปืนไว้สักกระบอกหนึ่งนะบางท่านนะครับได้ยินข่าวมาว่าโอ้โหมันขออนุญาตยากมากนะหลายอย่างมากนะครับแต่ผมเนี่ยอยากจะให้กำลังใจแล้วก็อยากจะให้เพื่อนสมาชิกเนี่ยลองก้าวเดินด้วยตัวเองดู นะฟังไว้ได้นะครับส่วนหนึ่งแต่สุดท้ายเนี่ยอยากให้พวกเราเนี่ยลองดูนะครับไม่ว่าคนที่อาจจะมีคดีความต่างๆนะครับขึ้นมาเนี่ยก็อยากจะลองให้ยื่นขอเรื่องดูนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรบ้างให้นายอำเภอท่านพิจารณาเป็นรายๆไปนะครับก็ให้กำลังใจกับทุกๆท่านนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณอย่างสูงนะครับสวัสดีครับ